หมิงหมิงมาแล้วจ้า
พี่หมิงป๊า
ว่าไงแม่
แม่จะพูดอะไรให้ป๊ากับลูกฟัง
อะไรอ่ะ
แม่ได้ยินข่าวว่าตอนนี้เจ้าผีกระสือป๊ามันกำลังออกอาละวาดตอนกลางคืน
เฮ้ย
จริง
เจ้าผีกระสือที่ถอดไส้ถอดหัวได้อะนะ
ใช่ใช่ป๊า
โอ้ยมันเหลือแต่ไส้
เอ้า
นั่นแหละแต่เขาชอบกินอะไรรู้หรือเปล่าป๊า
ของดิบ
เขากินอะไรแม่
เขาชอบกินของดิบของเน่าอะป๊า
เฮ้ย
อ๋อกินไส้วัวกินควาย
เฮ้ยทำไมลูกรู้อะ
ใช่แต่ทีนี้อ่ะไอ้มีอีกอย่างหนึ่งนะป๊า
อะไรอะแม่
ตอนนี้ป๊าได้ยินเสียงอะไร ที่เหมือนกับเสียงคนเดินไหมป๊า
โอ้ยโอ้ย
ใช่
แงม
แม่ได้ยินเสียงอ่ะป๊าเนี่ยเสียงอยู่ตรง้
อะไร เฮ ย
เฮ้ย
มือเจ้าติง
ป๊า แล้วมือเจ้าติงเนี่ยมันมาโผล่ตรงนี้ได้ยังไงอ่ะ
แม่ดูสิ
เฮ้ยจริงๆด้วยป๊ามือเจ้าติงหายไปแล้ว เฮ้ยป๊าแม่ว่ามันชักจะยังไงแล้วนะป๊า
ใช่
เมื่อกี้อ่ะกังหันนั้นน่ะมันก็หมุนเองได้ป๊าได้ยินเสียงอีกหรือเปล่า
ได้ยิน
ไม่ไหวแล้วป๊าแม่รู้สึกว่าแถวนี้มันแรงมากจริงๆนะป๊า เฮ้ย
เฮ้ย
ป๊า มือเจ้าติงมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
เฮ้ย
หมุนเองการหันมันมัน
เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าว
กังหันมันหมุนเอง
เมื่อกี้กังหันมันก็หมุนเอง
แย่แล้วแม่ ฮะ
ทำยังไงล่ะป๊ามือเจ้าติงก็ตามป๊าตลอดเลยอะ
ป๊าก็ไม่รู้เหมือนกัน เอ้าเฮ้ย
อ้าว เฮ้ย
เจ้าติงหาย
มือเจ้าติงหายไปไหนอีกแล้ว ไม่ได้การละป๊าเราอะ
พี่หมิง
ต้องไปหาที่แอบนะว่าทำไมอะอยู่ดีๆก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นมา
แต่ว่าตอน เฮ้ย
อะไรป๊า
แม่ มือเจ้าติง
เฮ้ย
มือเจ้าติงอุ้ยทีนี้มันเดินเลยอะมันเดินเลยอะ
เฮ้ยจริงๆด้วยป๊า
อุ้ยอุ้ย
มือเจ้าติงเดินมาทางเราเลยอะ
เดินเลยอะ
เฮ้ยแย่แล้วเพื่อนๆตอนนี้มือเจ้าติงกำลังตามพวกเราใหญ่เลยอะตอนนี้แม่กับป๊าป๊ากับพี่หมิงอะต้องหาที่แอบแล้ว เฮ้ยป๊าดูสิอยู่ดีๆกังหันน่ะก็หมุนเองได้เฉยเลยอะเฮ้ยนี่ แถวนี้ก็มีแต่ไดโนเสาร์ก็ไม่มีอะไรมาทำกังหันนี้หมุนเองได้เลยนะเพื่อนๆ เฮ้ยหรือว่าจะมีอะไรที่เรามองไม่เห็นเนี่ย เฮ้ย พี่หมิง พี่หมิงเมื่อกี้อะหันอะมันหมุนเองได้ด้วยนะ
แม่มันมาเอง แม่มันมาเอง
เฮ้ย อะไรพี่หมิง เฮ้ยพี่หมิงเมื่อกี้อะแม่เห็นกังหันอะหมุนเองได้ด้วยนะ
แม่แต่ตอนนั้นอะลูกเห็นอะก้อนหินมันแบบมีแบบ แบบควันสีขาวๆออก
หรอ ทำไมที่นี่อ่ะพี่หมิงในสวนไดโนเสาร์แห่งนี้อ่ะทำไมมันมีเหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้นเยอะเลยอ่ะ
หรือว่า ลูกเคยได้ยินว่าสวนโนเสาร์เนี่ยมันลบล้าง แล้ว
หรอ
มันก็มีวิญญาณสิงสถิตอยู่ แล้วแล้วทีนี้มันมีผู้ใหญ่กับเด็กที่ที่ตายเพราะว่าตกน้ำตรง
หรอ เฮ้ยตรงนี้นี่เหรอมีเด็กกับผู้ใหญ่ตกน้ำตรงนี้เหรอพี่หมิง
แล้วก็ตุยเย่
ตุยแย่เลยเหรอป๋าพี่หมิงบอกว่าแถวนี้มันเป็นสวนไดโนเสาร์ร้างแล้วทีนี้ตรงบ่อน้ำเนี้ยป๋า มันก็มีผู้ใหญ่กับเด็กอะตกลงไป
อุ้ย
แล้วก็ตุยแย่เลยอะพี่ห
แย่
หรือว่ามันจะ
มิง
เกิดอุบัติเหตุเหรอลูก
เกิดอุบัติเหตุ
อุบัติเหตุ มันเกิดอุบัติเหตุ
เอ๊ะ แต่ยังไงก็ไม่แม่ก็รู้สึกว่าแถวนี้มันน่ะอากาศไม่ค่อยดีนะป๊าเพราะอะไรรู้ไหมป๊า
ดูดีสีคอคอก็เป็นสายลม
ตั้งแต่เราเข้ามาในสวนไดโนเสาร์แห่งนี้อ่ะป๊าแม่ก็รู้สึกว่ามันมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นมาเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นหนึ่งมือผี สองกังหันอ่ะหมุนเองได้ อะไรอีกล่ะป๊า
ลูกเห็นคนเดิน
ฮะ
ไม่
ไม่ใช่
มือ
มือเจ้าติงป๊า
จะเป็นมือผี
ว้ายไม่ไหวแล้วพี่หมิง
ลูกเก้าขาไม่
เราต้องวิ่งออกแล้วนะไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ออก
เฮ้ย
เอาป๊า
ขาไม่ออก
เอา พี่หมิงเร็ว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 ลูกมือเจ้าติงกำลังจะมาถึงแล้วแล้วพี่หมิงเร็วเร็วเอาแย่แล้วป๊าเอาพี่หมิงไปหน่อย ป๊า ถ้างั้นน่ะตอนนี้เราต้องหาวิธีออกจากสวนไดโนเสาร์แห่งนี้แล้วนะป๊าเพราะถ้างั้นน่ะมือเจ้าติงก็จะตามเราไม่หยุดเลยนะ
จ้ะ แล้วเราจะหาวิธีไหนออกจากสวนไดโนเสาร์เนี่ยแม่
เออนั่นน่ะสิป๊า ทำยังไงดีล่ะถ้างั้นน่ะในเมื่อเราเข้ามาได้เราก็ต้องหาวิธีออกไปได้สิป๊า
งั้นเอาอย่างนี้แล้วกัน
เอายังไงอ่ะ อย่าบอกนะว่าพี่หมิงกับป๊าจะขึ้นไปที่สูงเพื่อที่จะไปหา ที่ทางออกอ่ะ
ก็คิดว่าอย่างนั้นแหละว่าจะนอลูกไปหาที่สูงกันเหรอ
ถ้างั้น อ่ะ ถ้างั้นน่ะไปหาที่สูงเพื่อที่จะมองหาทางออกดีกว่าป๊าไปเลยปะ
Let's go. เฮ้ยเกมลูกหล่นเอง
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรหล่นอีกแล้ว
กิฟ
อ้าว
ปาว่ามันลมมันเร็วเร็วเร็ว
ถ้างั้นพี่หมิงเร็วๆรีบๆเลยลูกเดี๋ยวมือเจ้าติงอ่ะมันจะตามเรามาอีกตอนนี้หมิงหมิงต้องรีบไปหาวิธีแล้วนะ ไปเร็วตรงไหนที่สูงอะป๊า แถวไหนที่สูงนี่เหรอตรงช้างแมมมอสนี่เหรอ นี่จะทำยังไงอะป๊าอ๋อ ป๊าเป็นไงล่ะข้างบนอากาศดีหรือเปล่า
ดีมากเลย
ป๊ามองเห็นทางออกหรือยังเนี่ย
ยัง
เห็นแล้วเห็นแล้วป้าเห็นแล้วแม่อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นใช่รถเราอยู่ตรงนู้นใช่
เห็นแล้วเหรอ ไหนไหน เฮ้ย เอ้ยจริงๆด้วยป๊าทางออกอยู่ตรงไข่ไดโนเสาร์นั่นไง
ใช่
ถ้างั้นน่ะเราต้องรีบแล้วนะป๊าเราต้องไปหาทางออกตรงนั้นแล้ว
โอเคไป
ถ้างั้นน่ะเราก็จะโดนเจ้ามือผีตามล่าอีก
ไปเลย เอาพี่พิงไปได้แล้วไปเร็วเร็วเร็ว
อ้าว ตายแล้ว พี่หมิงติด
ไป
ป๊าไม่ทันแล้วตรงนั้นน่ะมือเจ้าติงอ่ะกำลังเดินมาหาเราอะป๊า
อ๋อ ลูกยังผ่านไปได้เพราะว่า ลูกวิ่งเร็ว
เฮ้ย
อะไรนะ
หรือว่าป้ามาแวะตรงนี้ก็ได้ลูก
ถ้าอย่าง ถ้าอย่างนี้นะ
อะไรป๊า
ป้าไม่ไหวแล้ว
ป๊าจะทำยังไง
ป้าจะวิ่งเลย วิ่งใส่เลย
<laughs> ป๊าจะวิ่งใส่เจ้ามือผีเลยเหรอ
ใช่
อย่าบอกว้า โอ้โหป๊า มือเจ้าติงลอยออกไปนอกโลกเลยอะป๊าดูสิ โอ้โห ป๊า มือเจ้าติงไปบนดาวอังคารเลย
บอกแล้ว
ทำไมป๊าเก่งจังเลยนี่สมสม แม่รู้แล้วว่าป๊าเก่งฟุตบอล นะ
ก็อย่าให้โมโหอย่าให้โมโห
เอ้า โหสุดยอดเลยป๊าทำไมป๊าไม่หาวิธีนี้ตั้งแต่ทีแรกทำไมต้องทำให้มือเจ้าติงอะตามเราอยู่ได้อะป๊า
ไม่ไหวแล้วเพื่อนๆ คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องหมิงหมิงทีวีด้วยนะครับมือเจ้าติงไม่มีจริงหรอกนะครับ
ลืมกด อย่าลืมกดติดตามช่องAmingmingTV นะคะด้วยกูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งนะคะบ๊าย